สวัสดีครับ และนี่คือเกมศิลบัตมิโบลี่ไม่ใช่เกมอะไรครับ มันคือเกม Among Us เอ้ยไม่ใช่ Among Us ภายในเกม Among Us นี่นะครับ จริงๆแล้วมันคือ map แบบหนึ่งนะครับ ก็คือมีคนเขาสร้างมาเป็นการเล่นคล้ายๆเกม Among Us นั่นแหละนะฮะ มีแผนที่ต่างๆเหมือนกันหมดเลยนะฮะ ภายในเกมนะครับก็จะแบ่งเป็น สองฝั่งก็จะมีฝั่งมนุษย์นะครับ คือฝั่งมนุษย์เนี่ยก็ต้องคอยทำ quest เหมือนแบบว่าเราอยู่ในยานทำให้ตีหงตีหินนี่นะครับ โดยหลอด quest ก็จะขึ้นนี่ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งคือ Imposter Imposter นี่ก็คือผู้ร้ายครับ คอยฆ่าคนในยานนะครับ เขาใช้อุปกรณ์มาคือมีด เราจะต้องจับผิดให้ได้นะครับ ว่าใครคือคนร้าย
เอาละ
เอานะคุณผู้ชมวันนี้ผมเข้ามาในเกม <laughs> คือ Among Us นะฮะ อันนี้คือผมสีม่วงนะผมทำผมได้ quest ขุด stone หนึ่งพันนะฮะ เดี๋ยวผมสังเกตก่อน สีฟ้าเป็นผีหรือเปล่านะ หรือว่าสีชมพู อันนี้คือเราทำ quest นะฮะ แต่ซึ่งผมก็หาไม่เจอเหมือนกัน เด็กทอยหกนะครับผม สีเหลืองเอ้ยเอ้ยผมตกใจนะฮะ มีการตีกัน คือว่าจะโดนซอยกันได้นะฮะ สีฟ้า เฮ้ย ไอบอลถือมีด ไอบอลถือมีด ไอบอลถือมีดใช่ไหม ผมเห็นไอไอบอลมาสลับผิด ไอบอลมาสลับผิด ไอบอลสีอะไรวะ ไอบอลสีขาว ไอบอลสีขาวครับทุกคน ผมเห็นมันถือมีดเมื่อกี้ ผมไปแล้วผมมา ผมมา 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 ผมจะไปกดโหวตผมจะไปกดโหวตฮัลโหล ฮัลโหล
อะไรอะไร
อะไรครับ คุณเห็นอะไรครับ
อะไรครับอะไรครับว่าไงครับ
อะไร
อ่า เดี๋ยวฟังฟังผมนะครับ ฟังผมนะครับ อ่า คุณน็อตลาเชล มีอะไรจะสารภาพไหม
ว่าฮะเมื่อกี้ผมอยู่ห้องขุดแรกครับมีอะไรล่ะครับ
ใช่ ใช่ ผมเป็นพยาน
ไม่ไม่แต่ว่า
ดีวายไม่รู้เรื่องดีวายไม่รู้เรื่อง
ผมเห็น อ่า คุณถือ คุณถือมีด คุณควักมีดออกมาครับ
หึคุณเห็นผิดหรือเปล่า
เออเออ
เห็นผิดหรือเปล่า
เฮ้ย โอ้ยตั้งแต่สีขาว ผมดูสีผิด สีขาว สีขาว สีขาวถือมีด ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมพูดแค่นี้แหละ
อ้าวคุณมั่วแล้วคุณมั่วแล้วตกลงคุณยังไงเนี่ยคุณมั่วแล้วคุณเริ่มมั่วแล้วเริ่มเริ่มโปยแล้ว
ผมว่า คุณคุณก่อนเลยก็แล้วกันคุณสีม่วง
คุณคุณ
<laughs>
นะคุณนกกันนะ
ก่อนเลยแล้วกัน
เออ
no no no
เป็นแน่เลย
มีคนโลกครับ มีคนโลก
สีขาวจริงๆ ผมเป็นควักมีด ถ้าไม่เชื่อผมตาหน้าโหวตผมเลย ตาเราชนะ อ่ะ ลองดู
ไม่ต้องตาหน้าหรอกตานี้เลย
โอเค โอเค
เอาใช่ปะ
อ่ะ ถ้าไม่เชื่องั้น skip งั้น skip งั้น skip โอเค skip
โอเค
โอเค โอเค skip
โอเคโอเค
อ่ะอ๋อ
ผมหาห้องไม้อยู่
โอเคโอเค
เอ้ย no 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 ฟะ listen me listen me I think toast I think toast
เอาละครับส่วนแล้วเฮ้ยเมื่อกี้มันน็อตลาเชลไม่ใช่เหรอวะสีขาวผมดูผิดอะไอ้ที่ผมไม่ได้ดูผิดธรรมดาครับดูมั่วนะครับคือคนเนี้ยลอตลาเชลเขาไม่ได้ถือมีดครับเขาถือที่ตัดไม้อยู่ครับเป็นแค่แหลมๆคมๆเหมือนกันไปแล้วผมกลัววะ เดี๋ยวผมต้องไปขุดแร่ก่อนนะครับหนึ่งพันนะฮะว่าจะโดนว่าจะโดนฆ่าได้นะฮะคือมันไม่เห็นชื่อเอ้ยผมจำผิดแต่ว่าทำสายตาสั้นหรืออะไรยังไงวะ เนี่ยห้องขุดแร่อยู่ไหนวะผมต้องไปขุดแร่ก่อนนะฮะตอนนี้ quest เรา quest เราไม่ขึ้นเลยนะฮะ ห้องแอดมินนะฮะ จริงๆมันต้องทำ quest แบบไล่อันเลยหรือเปล่าเพราะว่า เราสามารถที่จะทำได้หมดเฮ้ย ใครทำอะไรวะสับอะไรไม่รู้น่ากลัวมากเลยนะฮะอ๋อนี่ตัดไม้นะฮะภารกิจตัดไม้นะฮะ แต่ว่าไม่ใช่ห้องขุดแร่ห้องขุดแร่ไม่ใช่นะครับเดี๋ยวผมมาห้องขุดแร่ก่อน ห้องขุดแร่อยู่ไหนเอ่ย ห้องขุดแร่ผมต้องขุดแร่ก่อนนะครับแร่หนึ่งพันผมยังไม่ได้ขุดเลย เฮ้ยเฮ้ย โอเคโอเคโอเคไอ้โต๊ดไอ้โต๊ด ไอ้โต๊ดใช่ปะเนี่ย อย่านะอย่านะเอาแล้วมาแย่งกันทำไมอ่ะโอ้โหหินมีเป็นร้อยเป็นล้านอันโตชิโร่ เอาถ้ากดมันหนึ่งพันแล้วไงต่อวะคือต้องเอาไปส่งเหรอหรืออะไรวะ
โอ้ มีคนหาย
What the fuck Who died
ใครหายครับใครหาย
ผมอยู่ห้องขุดไม้นะผมผมขุดไม้อยู่
I I I stay with Toshiro อะไร
ขุดน้ำหมีอยู่
Toshiro I I I stay with you.
I was
Yes, yes.
Yes yes yes.
Uh, and with uh, with Wilza too.
Yeah, I think Uza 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 imposter.
I think it's Norki.
No, fuck you. It's not me.
Where are you?
กูอยู่ห้องตัดไม้โทษใจเย็น
Who? Who die? Who die? Divide?
ตัดไม้
Tosh, I think Uza touch me. Uza Uza.
No, no, no Ursa, no Ursa.
Yeah, yeah, I think Usa.
I think Nobita.
I think Usa.
What the fuck ไอ้เหี้ยไม่คุยคุยกันไม่รู้เรื่องคือเรางงว่าใครเป็นอะไรวะนะฮะคือตอนนี้ผมมีหินอยู่หนึ่งพันนะครับแล้วก็ผมงงว่าทำไม quest ผมไม่ได้เลยวะ เฮ้ยเอาวะเอาวะแร่เต็มเลยครับผมที่นี่นะฮะ อูซ่าอูซ่าเป็นผีชัวร์ๆทุกคนทุกคนผม เฮ้ย ใครแอบ อ๋อถ้าเกิดเราขุดเสร็จมันจะได้อย่างนี้เอ้าแล้วตอนแรกผมไม่ครบพันตรงไหนวะ What the fuck โอ้
โอ้
ผู้ ใครตาย
หายครับใครหาย
ใครหายใครหาย
ใครวะ
Nobita dead. I
โอ้
Sabo with Nobita.
No, I think
Sabo with Nobita.
I think
Yes. Yes, Sabo.
I think I think I
No.
ไม่มีสารหาข้อมูลอะไรไม่ได้เลยเกมนี้ อ่า I think อุซา touch me อุซาอุซา
ขุดแร่อยู่
เนี่ยอุซาอุซา one hundred percent โอเค I vote อุซา
อูซา go dead now.
อุซา hell
ที่พูดคุณอ่ะ คุณเป็นคุณอย่ามาใส่ให้ผม
not ตาเชล เอาละใครเป็นฆาตกรกันแน่สำหรับ เฮ้ย ผมงงว่ะ ใครเป็นฆาตกรวะ อาริสเหรอ อาริสหรือไอ้นอกิ ใครวะ ใครเป็นฆาตกรวะ ตัดไม้ก็หมดเลยแหละมาดิ เขียวส้ม เขียวส้มเหลืองอยู่ด้วยกันนะ คือแม่งมองไม่ค่อยเห็นวะมันมืดอะคือแบบตั้งนานแล้ว quest แม่งไม่กระดิกเลยทุกคนดูดิ What the fuck อันนี้คือเราจะตายกันนะฮะทุกคน เราต้องไป อ่าทำอะไรครับ <laughs> เดี๋ยวนี้กูต้องไปทำอะไรที่ไหนเนี่ย <laughs> ทุกคนไม่วิ่งมั่วหมดเลย เฮ้ย เราต้องไปซ่อมไอออกซิเจนหรือเปล่าครับ ออกซิเจนเรากำลังจะขาดหายใจตายเดี๋ยวอุกอุกอุกกันรู้แล้วตอนนี้ รูดนี่หรือเปล่า เฮ้ย ใช่เหรอวะ What the fuck
ผมผมซ่อมไฟ ผมอยู่กับซาโบ
ไม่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 
ผมอยู่กับพี่นากิผมอยู่กับพี่นากิ
โตชิโร่ตาย
คนซ่อมไฟ
ถือมีด
คุณน้ำถือมีดเหรอ
คุณน้ำถือมีดไล่ไล่ตามผม
โอ้โห
ถือมีดน้ำถือขวาน
ไม่ไม่ไม่ เอ็ม ไนน์ ผมเป็น เอ็ม ไนน์ มีดสั้น ผมเห็นมีดสั้น ชัวร์ๆไล่ตามตูดผม
หมดเลยไม่ต้อง
โอเค โอเค โอเค
หมดแล้ว
ผมเชื่อคุณน้ำผมเชื่อ ผมเชื่อ ราเชลพูดดีมีเหตุผล ซาโบว่าไงซาโบ
หมดแล้วครับหมดแล้วครับ
คุณน้ำทำมา bye bye ผมหน่อยดิ
เฮ้ย ไอ้บอลเป็นเหรอวะ ไอ้พี่หายละเฮ้ยทำไมมันยังไม่จบวะ ชิบหายแล้วครับทุกคน ตอนนี้คือเราต้อง stick กันไว้แล้ว เอาแยะ เอาแยะอันนี้คืออะไรอะ <laughs> ลูกกันมั่วแล้วตอนนี้ ปัญหาตอนนี้คือเราไม่รู้ map นะฮะจำไม่ได้ว่าห้องทางนี้ไปทางไหนไอ้เหี้ยช่องทางไหนวะไอ้
ได้ซื้อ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 
I told you Sabo you don't trust me.
เอาซาโบ
เลยนะครูน้ำกำหนดเลย
เอาใครเป็นผีอะ
ผมไปกับคุณครับพี่
What the fuck
หมดแล้วครับหมดแล้วครับ
พี่คุณรู้ผมยืผมไปกับสองคนเนี้ยไอ้เหี้ย
I told
ไม่ได้ล่ะทำไมซาโบไม่พูดอะไรเลย
แล้วทำไมพี่เห็นลูกชิ้นถือมีดตอนแรกวะ
ตาฝาดเปล่าถือบัตร
เออเฮียพี่มั่ว
ถังสีถัง
เอาละฮะตอนนี้ผมกลับมาในเกมอีกรอบหนึ่งแล้วฮะตอนนี้ผมเป็นอ่าเป็นคนมนุษย์สีขาวนะฮะม่วงเหลืองม่วงเหลืองน้ำเงินนะครับ ม่วงเหลืองน้ำเงินขุดกันอยู่
What the fuck?
What?
What the fuck?
Wooded Wooded Wooded
เรียนแล้ว
กี้ what?
โอเค
ผมอยู่กับพี่โนเบตะ
เรียลลี่
อยู่กับพี่โนเบตะ
โอ้เนกิกอดไหน
โอ้
โอเคโอเค
You see you
มั่วผมอยู่พี่โนเบตะผมยังไม่ทำอะไรเลย
see
โอเคพี่โหวต
โอ้โห ถ้าไม่ใช่ผมดีวายถ้าไม่ใช่ผมเนี่ยมันบอก not นอกี้เนี่ย เอ้า
เอ้า what the fuck คูล็อกกี้อ๋อไออลิสอลิสไอ้ยถอนโหวตทันมาวะ
ไอ้เหี้ย
เปียลิสเปียลิสโอ้โหจบละ
เต็มกราฟกูโดนเต็มกราฟเต็มกราฟ
ไอ้เหี้ย sorry sorry
bye bye goodbye
goodbye goodbye
อยู่ดีวาย
ดีวาย fuck you ดีวาย fuck you
ตายแต่เอื้อ เอาละครับทีนี้เราต้องระวังแล้วฮะเพราะว่ามีข่าวสารจากดีวายบอกว่าอาลิสจะเป็นคนครับโอ้ยดีวายน้องคนฝึก แล้วก็ ว่าไง one hundred percent อลิสอลิสโอเคอลิส
อันนี้เหรอ
one hundred percent sure you sure
โอเคโอ
โอเค follow you โอเค one hundred percent โอ้โอเค อันนี้ ที คิว ดี วาย เนี่ยหลุดขำซะด้วยฆาตกร เสื้อ เหลืออีกคนนึงว่ะ
ใครวะ
อืมใครวะคนนึง ผมไปร้านหมูก่อนนะฮะ อ่านี่ฮะน่าจะใช่หรือเปล่า เอ้าผิดเหรอ
Hello motherfucker.
เฮ้ย อ้าว นี่ อ้าวพวกผีว่าไงพวกผี ทำอะไรกันนะครับฮัลโหล ข้อเสียของคนตายก็คือจะไม่สามารถทำ quest ได้ก็คือได้แต่อยู่ในห้องกักวิญญาณทำอะไรไม่ได้เลยครับอันนี้อ่ะผมว่าในอนาคตเขาจะปรับปรุงนะผมว่าน่าสนุกมากขึ้น Oh my god
อยู่ที่ว่า
I fuck you โทษ why you kill me
ใครเป็นอ่ะใคร
ไอ้โต๊ดไงโต๊ด ทำไมไม่โหวตไอ้โต๊ดอ่ะโอ้ย
ผมเป็นเมื่อกี้ตามเมื่อกี้ผมเป็น แต่ไอ้ดีวายเสือกเดาถูกด้วยนะไอ้เหี้ย
เอ้าแล้วอลิสไม่ได้เป็นเหรอ อลิส
ไม่ได้ไม่ได้เป็นผมมาเป็น
เอาดิไว้นอกิ impostor
ผมผมก็เป็นจริงๆแหละแต่ว่ามันมันเดาไงมันเดาแล้วมันเสือกเดาถูกด้วย
พี่ผมผมก็อันนั้นอะน้องเฟรมแม่งเดินตามแม่งไม่เห็นไอ้โททำอะไรเลยเลย
ทำอะไรไม่ได้ไงเราอยู่ด้วยกัน
เอาแต่นี่ผมเป็นผีครับคุณผู้ชม เอาละครับคุณผู้ชมผมชอบเลย ใครเลยเป็นอีกคนหนึ่งวะ อ๋อ สตองกี้ใครวะมันมีคนนี้ในห้องด้วยเหรอวะ ชิบหายแล้ว ตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ครับว่าไอ้คนชื่อสตองกี้เนี่ยมายังไงนะโอ้ quest รอบนี้ขึ้นไวฮะ ผมจะทำการฆ่าหมกศพคน ทำไมมันสับกันนานจังวะ เฮ้ย
ฮัลโหล
ฮัลโหลน้องเฟรม
หายสองเลยเหรอ
น้องเฟรม
ว่าพี่
ศพอยู่ห้องนั้นเลยตรงประตูอ่ะเอ็งสับหมีอยู่ใช่ปะ
ใช่
สับหมีอยู่กับใครวะ กับอีกคนหนึ่งอ่ะโนบิตะปะ
กับพี่โนบิตะ
เออศพอยู่ตรงประตูเลย
ใช่ใช่พี่ใช่ใช่ใช่
ไอชุดสีม่วงตายอ่ะ
ห้องเราเหรอพี่
ใช่ใช่คือหันหลังพี่กำลังจะออกพี่กำลังจะออกประตูมาเว้ยแล้วพี่ก็เห็นศพเลยเว้ยพี่ก็เลยงงว่า เป็นใครเพราะไม่เคย report ไง ไม่รู้ฆ่าตอนไหนไง
เฮ้ยเสียงเสียงพูดอย่างนี้พี่ทามเป็นพี่ทามเป็นผมจับได้ผมจับได้
ถ้าพี่เป็นนะถ้าพี่พี่พี่เป็นนะน้องเฟรมตายไปนานแล้วเพราะอยู่กับน้องเฟรม
ดูดิเหมือนในคลิปเลย
อย่างนี้โนไปตาละอย่างนี้โนไปตาละ
อ่าไม่ใช่ผมอยู่กับน้องเฟรม
ทุกคนคิดว่าไง
ไม่พี่ก็พี่
เสียงพี่ทามผมลงเสียงพี่ทาม
ก็พี่อยู่อยู่กับน้องเฟรมโนบิตะพี่จะฆ่าในห้องเลยเหรอมันฆ่ามันต้องมีเสียงนะ
พี่ดาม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 หยุดก่อน พี่ดามหยุดก่อน
ว่า
ไอ้เคียน่ะไอ้ไอ้ไอ้ฟ้านี่ใครเนี่ยพี่มองดิไอ้เคียนี่ใครเนี่ย
ไอ้เหี้ยใครวะ
ห้าวิ
สตอกี้ใครวะ
ใครอะ
เอานี่ผมถ่วงเวลาให้ครับ นี่ไอ้ยังมันเป็น เอาวะผมถ่วงเวลาวะผมรอดวะ ผมว่าต้องฆ่าโนบิตะแล้วโนบิตะเริ่มพูดมากแล้วนะครับผมนะ เฮ้ยใครปิดไฟวะ ไอ้คุณพ่อผมบอกเลยต้องมีการ แต่ผมค่อยฆ่านี่ผมซื้อใจโนบิตะอยู่ ผมต้องซื้อใจโนบิตะกับซาโบก่อนนะครับ เฮ้ยแม่งเขาเรียกว่าอะไรวะ เฮ้ยผมจะฆ่ายังไงดีว่าคือโนบิตะกับน้องเฟรมอยู่ด้วยกันตลอดเลยนะครับ เฮ้ยบอลฆ่าบอลดีกว่า ไอ้น้องเฟรมมันจะตามผมทำไมวะ ไอ้เหี้ย น้องเฟรมตามผมอะทุกคนผมก็ไม่ฆ่าไม่ถูกเลย เอาอะไรวะ
อีเวนต์นี้ทุกรอบ
ไอ้เหี้ยซ่อมตรงไหนวะ
มันคืออะไรอะพี่
จากการเล่นมาประมาณสามสิบเกมคือคนก็ยังแพ้อยู่นะครับเพราะยังงง map กันอยู่เริ่มตาใหม่นะครับผมก็ได้เป็นคนอีกครับรอบนี้ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะแกล้ง เอ เอฟ เค ดีกว่าเดี๋ยวรอดูแบบว่ามีฆาตกรแอบมาฆ่าผมหรือเปล่านะครับโดยผมจะกดปุ่ม alternate หันนะฮะคือตัวผมจะไม่กระดุกกระดิกเลยแล้วก็คอยดูว่าใครจะกระซ่วงหลังผมหรือเปล่าแน่ถือบัตร อย่าถือมีดละกันผมบอกแค่นี้ผมแอบก่อนผมทำเป็นเนียนแบบ ถ้าลูกชิ้นถือมีดนะ แน่ทำเป็นแอบทำเป็นแอบ ผมกลัว เฮ้ย โนบิตะใช่ป่าวะ โนบิตะเฮ้ยโนบิตะถือมีด
Why are you running? Why
โนบิตะจะฆ่าโนบิตะจะ ลูกชิ้นกดโหวตดิลูกชิ้นหรือมันลูกชิ้นเป็นผีวะเฮ้ยเชี่ยผมไม่ขึ้นไปโหวตแล้วเมื่อกี้
ทำพี่ทามตายไหม
พี่ทามต้องไม่ตายฟรีลูกชิ้นบอกไปสิพี่ทามต้องไม่ตายฟรีลูกชิ้นโหวตไปสิ เนี่ยคือแบบโหโนบิตะแม่งเฮีย โคตรเชี่ย โนบิตะแม่งถือมีดอะครับทุกคนต่อหน้าต่อตาผมเลยอะ Nice ยาฮู เย้ฮู คนชนะเว้ย
แย่เกินเมาส์อ่ะแย่เกินกระแทกปุ๊บแม่งมีดโผล่พี่ทามขยับพอดีเลย